สติ สัมปชัญญะ สตินั่นก็มีสัมปชัญญะ แต่คนเลื่อยไม้เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้แต่เขามีสติ ถ้ารู้ตัวก็มีการเคลื่อนย้ายมือมีการเคลื่อนย้ายตัวไปมา มันต้อง ใช้สติบ้าง อย่างเช่นกรอกน้ำอย่างเงี้ยกรอกน้ำใส่ขวด นะก็ต้อง เล็งให้ตรง หรือ หลายอย่างนะ เขียนหนังสือ ก็ให้เรามีสติ อยู่เรื่อยๆต่อไปก็เป็นอัตโนมัติ ต่อไปก็ไม่ต้องไปฝึกแล้ว มันจะทำอะไรมันก็รู้อัตโนมัติ เมื่อก่อนเนี้โทรศัพท์พวกเราจะหายกันบ่อยๆสังเกตไหม
ว้าวพี่เชื่อมาแล้ว เอาแก้ว
สมัยก่อนเนี่ยมาสเตอร์ยังเคยได้ทำโทรศัพท์หาย คือว่าเราขาดสติ ใช่ไหม สมัยนู้นนะ
อ้อมเลยแหละ
มันนานมากแล้วนะ สมัยโทรศัพท์แรกๆนะ
ถือก่อน
แต่นี้ไม่ค่อยมีใครโทรศัพท์หายนะเพราะว่าสติมัน โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ไม่มีใครลืมหรอก มันเป็นเครื่องประจำอยู่แล้วไงสติมันรู้แล้วเนี่ยโทรศัพท์เดี๋ยวต้องโทรเดี๋ยวต้องใช้
เอ๊ะ อุ้ยวันนี้ตีไม่ร้องไห้ตื่นแต่เช้าด้วย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยววันนี้ ว่าจะไม่ได้
โอ้ยวันนี้ตื่นแต่เช้าด้วยไม่ร้องไห้ด้วย
นั่ง นะ ไม่ได้นั่งสมาธินะแต่ว่าจะให้ใครขึ้นมาสักสองคน
โอ้เขินเตี๋ยด้วย
เพื่อ ถามข้อสงสัยต่างๆนานาที่มีอยู่ในตน ที่มีอยู่ในตัว
เอามาช่วยแม่เร็ว เอามา
ให้คุณจำเชิญขึ้นมานะ
เอามานี่มา
มีคนสงสัยอยู่บ้าง เดี๋ยวก็เขาก็จะขึ้นมา ถ้าจะมีจัดก็
เอา
นะก็จะได้
พระเจ้า
รับพลัง